ค่อยไปแกะให้ นี่สายพันธุ์ตัวไหนมิ่งมิ่ง วิ่งกีฬาในขาดแน่นอนไม่ว่า
อ๋อ
ไปเรื่อยเอียงตึง มัดไงมัดยิน
มันยังไงก็ได้
เฮ้ยห่างกันเลย
นี่หางโต๊ะ
อันนี้ไม่ใส่ไฟนี่ มันต้องใส่ไฟแล้วมั้ง
มันต้องใส่ไฟ
เอาตัวใหญ่วิ่งแม่งนี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตลาดเลยเนาะลมแรงนี่ตอนคืนตอน4 ทุ่ม
เดี๋ยวเช็คสภาพลมก่อนถ้าแรง
นี่นายเช็คแล้ววันนี้ลมแรงอยู่4 ทุ่มลมประมาณ7
เดี๋ยวเอาร้านควยลงขึ้นมา
นั่นแหละลมประมาณ7
เดี๋ยวติดตั้งระบบไฟเป็น
10 แล้วมั้งลมประมาณ10 4 ทุ่ม
เดี๋ยวของลูกค้าวิ่งด้วย
ตัวไหน
ติดไฟแหละตัวที่วาดลาย
วิ่งเลย ถ้าตัวนี้ติดลมบนตัวอื่นขึ้นได้
นี่คนทำเจ้าของว่าวนะ เองอยากได้บอกแกอ่ะ
ทำได้แล้วแต่ไม่มีพาทิตย์ให้แค่นั้นเลย
เองมาเรียกลุงแก่ต้องเรียกพี่สิ
<laughs>
เรียกลุงได้ไงวะ เรียกลุงให้เดินตามเลยนะ
ไม่ใช่ที่บ้านนั้นก็มีคนเล่นบอกเลย อีกเป็นไปหาซื้อแถวบ้านเองไม่มีใครทำขายนี่แค่นั้น อ๋อ
ห้ามเรียกลุงนะเรียกพี่ได้ห้ามเรียกลุง โอ้กองเชียร์หนีกลับหมดเลย
บอกใหญ่หายกองเชียร์หายหมด
กองเชียร์หายหมดนะครับพี่น้องชาวว่าว นี่ก็เป็นว่าวก้านลานที่ทำเสร็จใหม่ๆนะครับเป็นขนาด1.60 เมตรนะครับผม
65
1.64 เมตรนะครับ
64นั่นแหละ กลางไป
ในก้านลานนะครับ
มันเลือกเท่าไหร่เนี่ยพี่
ก็ ผมจะไม่ค่อยเน้นเอาหัวนะครับ เป็น ตัวจะเบาๆนะครับจะขึ้นง่ายครับจะเน้นขึ้นง่ายมากกว่านะครับไม่ค่อยเล่น
ตัวนี้เล่นลมนรกได้สบายเลย
ไม่เล่นดันลมมากครับ
เล่นลมนรกสบายเลยเนาะ
เราเน้นขึ้นง่ายครับเล่นได้ทุกลมครับ ตอนนี้คิดว่าเหลาอ่อนนะครับแต่ก็ยังแข็งนะครับ
ปล่อยไป
มาครับทีมงานมาถ่ายวิดีโอนะครับ
ไม่ได้วิ่งก็ได้ พี่วิ่ง
ปล่อยยาวๆเลยวิ่งเช็คดูลมเลยถ้ามันติดก็คือ
มีเอียงซ้ายเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วก็
พุทตัวขา
พี่นิดน่าจะเอาไอ้นั่นมาวิ่งเลยพี่
ไม่รู้นะครับม่อนกับเอกเดินใกล้กันเลย
ไอ้
ไปกินข้าวกินอะไร เดี๋ยวเสร็จครับเลยเด้อ
พี่เอาจุฬาวิ่งเลยไหมผมไม่กด
แสงจะหมดละ แสงจะหมดละ
แล้วเนี่ยมืด เรามาเพื่อเล่นว่าวนะครับน้องชาวว่าว ลมมาลมเริ่มมาแล้ว ขอบคุณน้องๆครับที่มาช่วยถ่าย มือกล้องให้นะครับขอบคุณครับ น้องกันหลานนะครับ งานแรกก็ ช่วยกัน ไม้คนละมือนะครับ งานจะชัดกว่า
พอยัง
ครั้งแรกครับเราก็ผ่านเลยนะครับ ค่อนข้างแข็งครับก้านลานขาเล้าอ่อนแล้วครับก็ยังแข็งอยู่นะครับ ลงไปแล้วครับเป็นลายธงชาติไทยขนาดเมตร65 เซนนะครับผม เดี๋ยวก็ติดลมไปแล้วนะครับผมขนาดเมตร65 เซนนะครับ ไหนว่าวอยู่ไหน ไม่ซูมไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ ผ่านนะครับผม ก็วิ่งครั้งแรกครับ หลังจากที่ติดพัดลมสองระบบนะครับทั้งถอดหางแล้วก็ไม่ใส่หางนะครับแต่ว่า พอดีมันค่ำแล้วครับก็เลยใส่หาง จะปล่อยไว้ถึงเช้าเลยนะครับผมอัดลม ผมคิดว่าผมเหลาค่อนข้างอ่อนนะครับแต่ก็ยังแข็งนะครับ ในตัวที่เหลือที่กำลัง ทำใหม่นะครับก็
หายไปแล้ว
แข็งๆเหมือนกันครับ พอแล้วก็ได้ครับมัน